สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนเนาะจ้ามื้อนี้ มา รีวิวดอกไม้งามๆให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งเนาะจ้าเนาะ ดอกไม้อันนี้นี่กล้วยไม้เนี่ย มันงาม Boonlert ก็เลยอยากมาแชร์ให้พี่น้องได้เบิ่งนำเนาะจ้างามแฮง ต้นกล้วยไม้ต้นนี้มีอายุอยู่กับ Boonlert ได้5 ปีแล้วเนาะจ้ะ ที่ใบที่มาของต้นกล้วยไม้ต้นนี้นะจ๊ะ ก็คือสามีเป็นคนซื้อให้เนาะจ้ะ ตอน Boonlert อายุ40 ปีเนาะจ้ะเนาะ ตอนนี้ Boonlert ก็45 ปีแล้วจ้ะตอน นี้ก็คิดว่าเฒ่าไปอีกแล้วจ้ะตอนเดือนมีนาที่ผ่านมาครบ45แล้วเนาะจ้ะเนาะ กะ <laughs> กล้วยไม้ต้นนี้ตะกี้มันก็สิเป็นรูปหัวใจนะคะได้มาตอนแรกเนาะ เพราะว่าเพิ่นสิดัด ให้มันเป็นรูปหัวใจค่ะมีอยู่สองช่อเนาะจ้ะ เขาก็สิดัดมาเป็นรูปหัวใจ แล้วสามีคิดว่าเออ มันงามดีไปก็เลยซื้อมาเป็นของขวัญวันเกิดให้ Boonlert นะจ๊ะ กะงามคือเก่าค่ะถึงสิเวลามันสิผ่านไปตั้ง5 ปี เพิ่นก็ยังอยู่กับ Boonlert แบบอย่างสวยงามนะคะนี่ ขาวใสสวยมีสีเหลืองปน น้ำตาลน้อยหนึ่งนะคะ กะ ซูมเข้าใกล้ก็บ่ได้ได้ส่ำนี้นะจ๊ะพี่น้องจ้ะ เรียง เป็นใบเป็นอันนี้แบบอย่างงามแห้งจ้ะแล้วก็ทนแห้ง กล้วยไม้ต้นนี้ทนแห้งค่ะ ถ้า ไอ้ ดอกหนึ่งโลนนี่ ตรงนี้เพิ่นก็สิโผล่มาเรื่อยๆนะคะป้ายสุดของเพิ่นนะจ๊ะ ป้ายสุดของกล้วยไม้เนี่ย ตรงนี้ เพิ่นก็สิต่อออกมาเรื่อยๆนะคะเนี่ยเพิ่นก็สิต่อออกมาเรื่อยๆ5 ปีปีละช่อนะคะปีละช่อเพราะว่า เบิ่งจากการที่ Boonlert ได้ตัดออกนะจ๊ะ แหน่งามแฮงอดที่สิมาให้พี่น้องเบิ่งนำบ่ได้เนาะจ้ะเนาะ แบบอยากนำเสนอแล้วก็ อยากให้ชมนำกันนะจ๊ะ ฟังทางนี้ก็บ่ปานใดนะจ๊ะพี่น้องจ้ะ ก็บ่ปานใดก็บ่ได้เรียงคือทางนั้นแต่ว่าก็ออกคือกันเนาะจ้ะ ออกคือกัน แต่ว่าหังบ่ได้เรียงงามคือฝั่งทางนั้น ก็บ่ได้หลาย แต่ว่าก็สวยงามคือกันจ้ะ แปลกแฮงในทางนี้แบบเรียง เป็นกลีบเป็นอันนี้เลยแหมพี่น้อง แบบ Boonlert ก็ มักแฮงจ้ะมักกล้วยไม้เนาะจ้ะเนาะ นี่ นะคะ ก็ขอบคุณสามีนะคะเนาะที่เพิ่นซื้อหยังแบบว่า งามๆมาให้เฮาเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งสี อีกสีหนึ่งที่ Boonlert มักแฮงเนาะจ้ะเนาะกล้วยไม้คือกัน อันนี้สีนี่นะคะ สีนี่ก็งามงาม ดอกนี่ใหญ่ใหญ่ เพิ่นก็สิเรียงจังซี่นะคะ ก็สิมีแบบ เรียงมาจังซี่ทนทนทนพี่น้องจ๋า ตัวนี้นี่ก็หลายปีกันค่ะ ก็สิคู่กันกับดอกสีขาวนะจ๊ะแต่ว่าพี่คนไทยอยู่นี่เพิ่นซื้อมาให้เป็นของขวัญ Boonlert นะจ๊ะ กล้วยไม้งามงามพี่น้องจ๋าเบิ่งนะ งามแฮง ดอกใหญ่ ถึง Boonlert สิไปเมืองไทยนะคะ กลับมาเพิ่นก็ยังอยู่คือเก่าเด้พี่น้องบ่ตายบ่หยังใด คือว่าเหี่ยวไปเทื่อละหน่อยละหน่อยละหน่อยแล้วก็เกิดมาใหม่จ้ะพี่น้อง เนี่ยภูมิใจแฮงนะคะ Boonlert มักแฮงเรื่องกล้วยไม้เนาะจ้ะจนสามีซื้อหนังสือกล้วยไม้ให้เนาะจ้ะเนาะ เนี่ย งาม เรียงรายดอกใหญ่ๆเนาะจ้ะเนาะ Boonlert มักแฮงในมุมนี้ <laughs> แต่ว่าขึ้นอยู่กับอากาศจ้ะพี่น้อง Boonlert ว่านะขึ้นอยู่กับอากาศจ้ะ อากาศบ้านเฮาอาจสิร้อนแฮงอยู่นี่ก็เพิ่นก็สิมีหนาวแหน่ร้อนแหน่จั่งซี้นะ ก็สิบ่ร้อนเท่าบ้านเฮาเมืองไทยเนาะมันก็เลยอยู่ได้โดน Boonlert คิดว่านะคะ นี่ ก็สวยค่ะเอา ดอกไม้งามๆมาให้พี่น้องได้เบิ่งหวังว่าพี่น้องคือสิมักเนาะจ้ะเนาะ นี่นะจ๊ะ เดี๋ยวสิให้เบิ่งอีกนะจ๊ะมีอีกจ้ะ อันนี้จ้ะ <laughs> อันนี้เป็นตาอยากหัวเด้อ ก็คือมีอยู่บานอยู่ดอกหนึ่งนะจ๊ะแต่นอกนั้นก็เป็นแบบว่า ดอกน้อยๆแน่ๆหลายแห้งนี่กำลังออกนะคะทั้งเซิงก็ออกเฮาอย่าไปตัดเด้อค่ะอย่าไปตัดแบบว่าอันนี้ก็รอให้เพิ่นแห้งเองนะคะ ถ้าเพิ่นบ่แห้งเพิ่นก็ยังมีสิทธิ์ที่สิออกอีกอยู่นะคะพี่น้อง Boonlert ขอแนะนำเด้อจ้ะ กะการนี่ช่อนี่นะคะ ก็มีอยู่สองดอกที่บานนะคะเนาะแต่ว่าของเพิ่นก็สิมีแบบ ประปรายเนาะค่ะเนาะ <laughs> บ่หลายบ่หลายแต่ว่าหังงามสีงามคือกันจ้ะ สีงามคือกัน ก็ออกอยู่ นะคะเนาะ เดี๋ยวมีอีกจ้ะ อันนี้ก็อีกต้นหนึ่งนะจ๊ะพี่น้อง <laughs> เพิ่นกำลังตูมเนาะจ้ะเนาะ ตูมแต่ว่าบ่ทันได้บานนะจ๊ะ จักสีหยังเด้อ คิดว่าสีม่วงล่ะ แต่ว่าสิมีลายหรือบ่ก็ถ้าเบิ่งต่อไปนะจ๊ะ อันนี้ก็ขึ้นมาใหม่นะคะพี่น้อง นี่ขึ้นมาใหม่เนาะ ช่อดอกของเพิ่นก้านดอกเนาะจ้ะเนาะ นี่ ยังบ่ทันได้มีวี่แววว่าสิออกดอกนะคะ เพราะว่ายังเป็นก้านอยู่เลยนะคะ นี่ก็คือกล้วยไม้บ้าน Boonlert นะจ๊ะ กะทะนุถนอมอย่างคักเลยจ้ะ ส่วนอันนี้ก็มีอีกนะจ๊ะ กำลังออกงามๆ นี่ หัวดี ถ้าเป็นยอดผักคือสิแซ่บจ้ะ <laughs> แต่ว่าบ่ทันได้ออก การออกดอกนะคะพี่น้อง ก็กำลังจออันนี้นะจ๊ะเนาะ นี่แหละค่ะ อันอื่นก็บ่ทันได้บาน ก็ช่วงนี้ก็ ตรงนี้ก็บานแล้ว ก็เลยอยากมาให้พี่น้องได้เบิ่งนำเนาะจ้ะเนาะ มีกล้วยไม้ โอเคค่ะพี่น้อง กะ Boonlert ก็บ่มีหยังหลายเด้อจ้ะมื้อนี้ กะแค่มารีวิวดอกไม้เขาสวยงามๆ มานำมาฝากพี่น้องทุกๆคนเนาะจ้ะ หวังว่าคลิปนี้พี่น้องสิมีความสุขในการรับชมเนาะจ้ะเนาะ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ห่างไกลโรคภัยทั้งหลายทั้งปวงเด้อจ้ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขทุกๆวัน คิดหยังก็ให้ได้ดังใจ สมปรารถนาทุกประการเด้อจ้ะเด้อ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ